ปูค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
ตามต่อปูตามต่อมันหมานต่องวดมากก็เลยตามต่อ ต่องวดเขาเข่งๆเนาะปูเนาะ
ให้ที่แรกถือแล้ว
ค่ะ อืม
เจ็ดมันบ่มาสิบนะก็เลยว่ามามาหลักหน่วย
ค่ะ อืม
ออกเงียบ ออกเป็นน้ำข้น
ออกน้ำกลนแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ว่าออกน้ำกลนในปูต่องวด <laughs> ลงอยู่ค่ะ
ต้องวัดถืออยู่
เขาเจ้าเขาเจ้าว่าได้หลายคนอยู่ได้ปูเขาเจ้าว่าดู
พวกพวกซื้อที่แรกได้หลายอยู่
ค่ะ ค่ะ
พวกก็จะมาที่แรกมา
เอฟซี ค่ะ เอฟ ซี ก็
นะออกเป็นน้ำข้น
ค่ะ <laughs> สองมาสอนเครื่องเก่าเจ็ดทั้งศูนย์เจ็ด
สองงวดซ้อนเลยนะ ออกเก้าเจ็ดออกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อหลายหลาย ออกตัวน้ำก้นตรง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 
มาเมื่อเช้านี่เห็นเหลียวเห็นป้ายแล้วห้วย
มักมัน ตองอ่ะ
มันตองหวดเนาะปูเนาะ ก็มี เอฟ ซี หลายคนอยู่ค่ะ ปูว่าโอ้ยซื้อไว้แต่ตองวดแล้วแอดน้ำของปูสี่ศูนย์พอได้อยู่ว่าสันว่าพอได้ค่าปะทูอยู่ว่าสันเพิ่นว่า
ผู้ผู้ได้พันบาทก็ได้อยู่
ค่ะผู้เข้าเจ้านั่นเนาะปูเนาะ
เนาะ ก็จะซื้อแต่ที่แหละ
ค่ะ
สรุปดูพอด
ค่ะ ตัวมือนี้ลมแห้งๆเนาะปู
ลมแห้งลงมาขึ้นเนี่ย ลมซาคนบ่ถือเลขว่ะ
ลม <laughs> ลมจาก็ถือเลข ค่ะอัน
เน้นพร้อมวงกลมพร้อม
ค่ะเน้นพร้อมวงกลมพร้อมเลยค่ะ
ถ้ามันจะถือมันจะถือกันสิละ
ค่ะ ถ้ามันถือมันสิบ่ต้องอันนี้กลับบ่ปู
หกสี่ หกสี่นี่บ่บ่ต้องกลับตรงๆตัวในวงกลมตัวนั้นกลับพร้อม
หกสี่บ่ต้องกลับเนาะค่ะ
ออกตัวกลับได้
ค่ะ
ตัววงกลมนี่ตรงๆก็แล้วแต่พิจารณาเอา
ค่ะ
ตามสถิติมันเป็นนะครับ
จักงวดแล้วค่ะปูสูตรสูตรสูตรเฮานี่สูตรเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่
เอาสูตรนี้ สูตรนี้ก็เดินดีเด้
ค่ะ
เขาก็คัดออกจากงวดที่สี่สิบเพื่องวดนี้ที่เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ค่ะ อืม
งวดก่อนมันก็มันก็เดินดีอยู่เด้งวดก่อน
ค่ะ
นี่ของงวดก่อนมันเป็นสิละ
ค่ะ อืม
อันที่เขาลงที่แรกเห็นบ่
ค่ะแมนแมนปู
มันจะเดินงวดที่สี่สิบนะ
ค่ะ
มันเดินที่เจ็ดนะ
อืมค่ะ
งวดที่สี่สิบ เขาก็สรุปบางทีละ
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดมันมาหลักหน่วยเขาเลยขีด
ค่ะ
มันเขามาสรุปไหมมาเป็นตัวนี้
อืม ค่ะ
เขาเลยมาปล่อยตัวนี้มันเลยบ่
อืมอืม แต่ส่วนมาก เอฟ ซี ที่เพิ่นว่าเบิ่งตองวดเพิ่นก็ว่า ห่วยตองวดมันหน่อยคู่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาตองวดแล้วว่าซั่นปู
อืม
นี่ล่ะเขาจะว่าบุญไผบุญมันเนาะปูเนาะ
อืม ตอนนี้หาโคหนึ่งคนก็ว่าบ่คือบ่คืออยู่หั่น
ค่ะ
นี่เขาสรุปมา
อืม
ที่นี่ ตัวที่เฮาลงที่แรกนะ
ค่ะ
เฮามาสรุปใหม่ว่ามันหลายตัว
ค่ะ
มันงวดนี้มันได้เป็น สี่
ค่ะ นี่เต็มสูตรเนาะปูเนาะอยู่ในนี่
แม้นั่นในเต็มสูตรมัน
เต็มสูตร
มันถึงมาตัวนี้ เฮาสี่กับแปดมาเอาออกคือมันเลยได้ทำนี้
ค่ะ
กับเอาหลักหน่วยมาใส่
ค่ะ
มันจะได้จังสี่
ค่ะ
นี่แหละตัวที่ตัวที่ลงให้
ค่ะ
มันนี่เต็มสูตรของมัน
เต็มสูตรเนาะปูเนาะ
เข้าทุกงวดแต่ว่ามันได้แต่หกสี่
หกสี่
มันเด่นที่หกงวดนี้
อืมเด่นเด่นที่หกเนาะปู
เด่นที่หก
แต่ถ้าถ้าสมมติว่าสิวิ่ง
สามสูตรนี้มีแต่หกนะ
อืม
เล่นเด่นที่หก
ถ้าสิวิ่งนี่คือวิ่งหกได้มันบ่ปู
งวดที่สี่สิบเอ็ดวิ่งหก
วิ่งหก
มันมันมันก็มีมีบ่เข้าตัวตัวเด่นมันเด้
ค่ะ
มันก็จะมาเข้าตัวร่องสิ
ค่ะ
กันมันไม่สี่ไม่หางสิมันก็จะเป็นสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสินะ
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
มันออกจังซั่นได้
อืม
บ่จำเป็นต้องว่า ออกตัวเด่นตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากมันออกจังซั่น
อืม
ตัวนี้ว่าได้มามาดอกมันมากัน
ค่ะ
ยี่สิบสามงวดยังไม่ออกตัวนี้
อืม
<laughs> ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้วิเคราะห์ให้เบิ่งภายภายใน
วิเคราะห์
ภายในสี่สิบเอ็ดงวดนะ
ค่ะ
ที่ที่แน่ๆมันออกจากตัวนี้แหละ
อืม ออก
ตัวตัวที่ลงให้เนี่ย
อืม ออกตัวที่ที่ปูโล่งให้แล้วเนาะค่ะ ค่ะ
คือแต่ว่าเขาคัดเน้นออกมาบ่บ่ถูก
ค่ะ
งวดนี้มันยังเดินต่อคือเก่าสุด
อืม
งวดที่สี่สิบเอ็ด
งวดที่สี่สิบเอ็ดเนาะปูเนาะ
งวดที่แล้วงวดที่สี่สิบ
อืม
เขาคัดคัดคัดเน้นออกมาบ่ บ่บ่ตรงเขามาคัดเอาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดนะเป็นลักเจ็ดเขาเป็นเขาเป็นทีมตัวนี้ตัวที่เขาลงที่แรก
ค่ะปู ค่ะ อืม
เขามาคัดตัวนี้ไม่
โอ้
ตัวสูตรสี่ห้าเจ็ดนี่มันหลุดหลุดสูตรเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละที่มันที่มันบ่นั่นเรียกเขาสรุปไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสูตรสูตรอันนี้มันยังเดินต่อคือเก่าอยู่
ค่ะ เดินต่อเนาะปูเนาะ
อ่า มันยังเดินต่อ
อืม
มันเขาเลยมาสรุปตัว อันนี้ให้ ส่วนศูนย์เจ็ดเป็นว่า มันบออกสามหกสามเจ็ดสามแปดมันออกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ลงลาง
ลงละ
หลุดน้ำกัน
หลุดเนาะ
ถือว่าหลุดเลย
ถือ
บ่เป็นโศกของเฮางวดยังไงแต่ว่างวดนี้สิเป็นโศกของเฮาอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
คันเฮาบ่เปลี่ยนก็เป็นโศกคือกัน
ค่ะปู
นี่ล่ะ ก็เป็นจังซี่ เปลี่ยนบ่อย อันนี้ก็สรุปจากนั้น
อืม
นี่แหละที่ห้องเฮ็ด มันจะเป็นงวดที่สี่สิบ เฮาผลบ่มัก
ค่ะ
ก็จะว่ามักศูนย์มักหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ก็มัน
แม่นอยู่
ก็จะว่ามักศูนย์ว่านะเขาตั้งบนตั้งล่างกับแม่นเฮาอันนั้นเนาะ
เขาเจ้าว่า ค่ะ
สูตรไงมัน
นี่สุดเต็มมันนี่เนาะปูเนาะสุดเต็ม
อันที่ก็จะมาทายท่านที่แรกนะ
ค่ะ
สูตรนี้
มันมาสิบสองเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่มันเลยบ่ถือ
อันนี้คือสูตรเต็ม
อืม
นั่นละ
ชุดสมิธถืออยู่
อันสุดมันถือเข้าบ่มักปานใดเนาะปู
นั่นเขามาคัดลอกไหมนั่น
เอา
เอาต้องต่อไปแต่ว่าตัดคือออก
นั่นละ
ตัดคือออก
ตัดแล้วออกตัวนี้
ตัดแล้วออกอันนี้ว่ามันว่าตัดแล้วบ่ออกมันบ่ปู
ไปออกตัวตัดตัวนี้
ไปออกตัวตัดบาดนะ
มันออกตัวน้ำก้นเฮาว่านี่
อืม
พวกน่ะสองงวดซ้อนเอารอด
ค่ะ
แต่ปีใหม่เนาะ
ค่ะ
นะ
อ่า
บอกว่าจะวงกลมจะได้ออกตัวนั้น
อ่า
หลุด หาศูนย์กันออกน้ำก้นเนาะหาศูนย์เพื่อให้
ค่ะ
เฮากับเพชรแล้วหน้าตามนั้น
ค่ะปู ค่ะตัวบุวงกลมมันสิบ่สลับไปใช้ทั้งสามตัวคู่กันพุ่นบ่เนาะปูเนาะ
ก็ตัวนี้เขามาสรุปไม่เต็มสูตรของมันนะก็ก็คัดออกมาจากท่านน่ะ
อืม เอา
จากล็อกง่ายมันน่ะ
ค่ะ
เขามาคัดสี่ห้าหกนี่มาละ
อืม
นี่เห็นไหม
อืม
ตัวนี้เราลด
ค่ะ
นี่แหละตัวตัวเขามาคัดงวดที่สี่สิบ
ค่ะ
แต่ว่าล็อกของมันยังเดินต่ออยู่
ค่ะเพราะว่ามันมัด
อยู่แต่ว่าเขาตัวเดินมาไกลบ่เขา
ค่ะ
แต่ว่าเขาเดินเจ็ดแต่ว่าเจ็ดมันมาหน่วย
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
เลขา อย่างเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่ถึงมาใหม่
ค่ะ
มันเมื่อเบิ่งตัวนี้เดินดี
อืม
ด้วยกัน
ค่ะ
สี่สิบงวดด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้มันหลุดหลุดงวดที่สี่สิบนี่ตัวนี้
อืมอืม
ตัวห้องมาจับ
อืม
มันเลยบอกเขา
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็เดินดีแต่ว่าห้องเรียกมันหลายสูตรเรียกพวก
ค่ะ
เรียกว่าถูกสูตรใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละ หรือว่าบ่ถูก
<laughs> ถือ
ถือต้องงวดอยู่ค่ะปู
ถือต้องงวด
แล้วก็เราซื้อแต่แต่ แต่อันนั้นมัน
ค่ะ
แล้วเราลุ่นบนบดกุโตแต่ว่าลงล่าง
ค่ะปู ค่ะปูเดี๋ยวขออนุญาตเอามาเทียบกันในเด้อปู ตัวใหม่กับตัวโต้งวดคือกันจังซี่เข้าใจบ่อืมจังซี่ ผู้เบิ่งนี่ก็เพิ่นก็สิให้เพิ่นเบิ่งจับทางจนถือพุ่นละปู
จับทางมาถึงแล้ว
ค่ะ นะคะต่องวดกับงวดใหม่กับงวดเก่าเด้อค่ะพี่น้องนี่ งวดเก่าต่องวดกับงวดใหม่ต่องวด
ผู้ใดมาส่งกาแฟไว้ที่สิเพิ่นน่ะ
กับตู้ นี่ตัวที่ห้อยให้ต้องวัด
อืม
เห็นบ่
ค่ะ
ตัวที่ห้อยต้องวัดตัวนั้น
ค่ะ แม่นปู่
มันได้ว่าเจ็ดบ่มาหลักสิบ
ค่ะ
มันมาได้ตอนหน่วยเห็นนะ
เดี๋ยวที่เราจดไว้
ค่ะ เออ
แล้วเขาก็เลยพลิกมา
อืมค่ะ
มาไว้ว่างหน่วยเสร็จแล้ว
ค่ะ
นั่นละตัวนั้น
ค่ะ ว่าเก็ตมาหลักหน่วยเนาะปู่เนาะ
นั่นละ มันเขาเลยเอาไปจับใส่สี่เจ็ดห้าเจ็ดแล้วบัดถือ
มันบอกปู
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดมันหน่วยมัน
ตัดเราออกเลย
ตัดและออก
มันเด่นตัดแล้วออกก็ว่า
ตัดเราออก
ค่ะ ปู่งวดนี้ตัดตัวใดนี่
ตัดออก ว่ามันตัดออกได้ตัดพลิกว่าเจ็ดมาไว้หน่วยมันนะ
โอ้เก็ตมาไว้หน่วย
เออมันมาได้แต่หน่วยก็ก็สันติเน้นว่าสี่เจ็ดห้าเจ็ด
ค่ะแม่นอยู่ปู่
นั่นแหละ ตัวนั้นมาแห้ง
ปู่ปู่ว่าเน้นเน้นตัวกลับเนาะปู่เนาะเพราะว่าเน้นว่าเก็ต
แน่นเน้นตัวกลับ มันบอกได้แต่ตัวกลับก็เลยว่าตัวกลับนะ มันนี่สูตรอันนี้ว่ามันเดือนดี เนี่ยมันหลุดงวดที่สี่สิบตัวนี้สูตรนี้
ค่ะ อืม สิบ่นำกวนเฮาอีกบ่เนาะปู่
ตัวนี้ละ เขาแล้วมาเน้นสี่เจ็ดห้าเจ็ดไม่ต้องกลับมันเอง
ค่ะ
เพราะว่าเจ็ดว่างหลักหน่วย
ค่ะ
นั่นละ ถ้ามันปล่อยอย่างที่คนมาทวงดูแล้วมันบ่เป็นตะออกก็สั่น
ค่ะ
เสี้ยนทั้งหลาย
ค่ะ
ตัดออกกันนะ
อันนี้แหละครับต่องวดของปูสี่ศูนย์ อ่าสำหรับ ส่วนเลขล่างนะครับก็มีศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่แต่ว่าตัวเน้นก็คือหกสี่ครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนกระดาษอีกฝั่งหนึ่งก็คือ อ่า งวดหนึ่งมีนาคมนะครับสูตรเต็มของงวดที่แล้วนะครับก็เอามายืนยันสู้เบิ้ง ว่าเลขเพิ่นมีศูนย์เจ็ดอยู่เด้อสินะครับ อาจังไรก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ้งครับพ่อพี่น้องครับอชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับอืม กันมากกันชอบก็ ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้งเป็นแนวทางทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อพี่น้องครับ ถือผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาถือผิดอย่าว่ากันครับ ทั้งใดดังทั้งใดเข่า เอสกา มาติดตามฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ให้มีโอกาสมีโชคมีชัยนะครับ ในส่วนล่างผู้ก็ให้ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ตัวเน้นก็หกสี่ครับถ้ามักวิ่งก็วิ่งหกครับผู้มักเมีย ก็ลองเอาไป เบิ้งนะครับ มีความเคลื่อนไหวอย่างไรสำหรับตัวเลขของปูสี่ศูนย์เดี๋ยวแอดก็จะขออนุญาต พาพ่อพี่น้องมาติดตามกันเรื่อยๆสำหรับตัวเลขปูสี่ศูนย์เนาะอย่าพลาดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับพ่อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง บุญพารวยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อพี่น้องป้องไปพ่อพี่น้องสุขุสุขคน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นกำลังอกกำลังใจให้ทางช่องบุญพารวยก็ได้ เดี๋ยวอย่างไรมีความคืบหน้าของปูสี่ศูนย์อย่างไรก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับเมื่อนี้ก็จะไปเอาต่อตัวเลขของ แม่ไล่พุ่นละเนื่องจากว่าตัวเลขแม่ไล่กับเขาสามตัว ตรงๆนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรตอนนี้กำลังเดินทางครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับช่วงกำลังลงคลิปนี่เดินทางนำอ่ะจังไหนก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อพี่น้องครับ สวัสดีครับ